สวัสดีครับพวกเราชาวกศนเขตสาทรวันนี้มาจัดแสดงกิจกรรมการแสดงผลิตภัณฑ์ OOCC และสาธิตวิชาชีพการทำขนมสัมปันนี เป็นขนมโบราณหาทานยากนิยมใช้ในงานมงคลต่างๆครับ เชิญชวนทุกๆท่านเข้าร่วมกิจกรรมและอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชาวกศนอร่อยในราคามิตรภาพคุณภาพครับกล่อง
เชิญชวนชาวกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มาอุดหนุนนะครับ มาดูผลิตภัณฑ์ของชุมชนของกศน เขตสาทรนะครับเป็นเป็นขนมไทยอร่อยอร่อยนะครับ เชิญนะครับ ครับ รวมเลยเลยลูก ครับเชิญชวนชาวกระทรวงศึกษาธิการชาวกศนนะครับ ทุกท่านวันนี้มีสาการสาธิตขนม ซาโมซ่านะครับ จากกศนเขตวัฒนานะครับ เชิญทุกท่านนะครับ มาอุดหนุนแล้วก็มาชิมกันได้นะครับ วันนี้ เป็นขนมสวยๆน่ารักอร่อยอร่อยครับ เชิญนะครับ